สวัสดีครับ ผมนัท khadeaw channel จากช่อง khadeaw channel นะครับ คืนนี้มีบอลนะฮะ ก็เป็นพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลแล้วนะฮะ มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่มากๆเลย มีคู่บิ๊กแมตช์ด้วย มีลอนดอนดาร์บี้ด้วย เออ ก็น่าสนใจในสัปดาห์นี้ แต่ที่ต้องบ่นเลยก็คือ จัดเวลาแปลกๆอีกแล้วนะ <laughs> จัดเวลาแปลกๆกันอีกแล้วนะสำหรับคู่แข่งในสัปดาห์นี้นะครับของพรีเมียร์ลีกนะ ก็ก่อนไปพูดถึงเกมในสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูตารางคะแนนกันก่อนเลยแล้วกัน ตารางคะแนนในฤดูกาลนี้นะครับ หลังผ่านมาได้ สิบ เกมนะ สเปอร์ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ มี ยี่สิบหก แต้มนะ อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็มี ยี่สิบสี่ แต้มเท่ากันนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็ตามมามี ยี่สิบสาม แต้มนะ ต้องบอกว่า สี่ ทีมเนี้ยมีโอกาสเปลี่ยนมือกันขึ้นจ่าฝูงกันได้ทั้ง สี่ ทีมเลยนะ เพราะว่าอันดับหนึ่งสเปอร์กับอันดับสี่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยคะแนนห่างกันอยู่แค่ สาม คะแนนเอง เพราะงั้นก็คือในทุกสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเนี่ยมีโอกาสที่ทั้ง สี่ ทีมเนี้ยจะสลับกันไปแบบครองจ่าฝูงได้ทั้ง สี่ ทีมเลยนะครับนิวคาสเซิลอยู่ที่ หก ส่วนแมนยูตอนนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีปัญหาเรื่องของโค้ชด้วยนะครับ ก็อยู่อันดับ แปด ส่วนเชลซีตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่สู้ดีไม่ต่างจากแมนยูสักเท่าไหร่เลย โอเค ไปดูแมตช์ที่มีแข่งขันกันในอาทิตย์นี้นะครับ คู่แรก คู่แรกก็เป็นคืนวันเสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง เป็นฟูแล่มนะครับ เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย แมนยูอยู่อันดับ แปด นะ ส่วนฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสี่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งแมนยูนะครับ คาดว่าน่าจะใช้เป็นประตูเป็นโอนาน่านั่นแหละ น่าจะไม่เปลี่ยนหรอก ส่วน back four ก็ใช้เป็นเลกิลอน ลินเดเลิฟ แม็กไกวร์ แล้วก็ดาโลนะครับ ส่วนคู่กลางใช้เป็นอัมราบัตกับสกอตแม็กโทมิเนนะฮะ แนวรุก สี่ คนใช้เป็นมาคัตแรดฟอร์ด บูโน่เฟอร์นันเดส อ่า แอนโทนี แล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมุทฮอยลุนนะ ผู้เล่นที่น่าจะไม่ได้ลงสนามในวันนี้แน่นอนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นเหล่าผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะ ไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาร์ติเนส ไทเรลมาลาเซีย อามัดเดียโล คาเซมิโล ลุคชอ แล้วก็คนอีกคนนึงก็จาดันฟานโช รายชื่อเดิมๆนะครับ ชุด สิบเอ็ด ตัวจริงก็น่าจะประมาณนี้แหละ ห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ย ฝั่งแมนยูนะครับ ก็ชนะมา สาม แพ้มา สอง นะ ส่วนฟูลแลมเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สอง Head to Head ของทั้งสองทีมเนี่ย อันนี้ผมไปค้นมาให้ก็คือ ถ้าเกิดเป็นการมาเยือนฟูลแลมเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยมาเยือนที่สนามคาวินคอตเทจนะครับ แมนยูสามารถบุกมาเอาชนะได้ทั้งหมดหกเกมติดเลยเออ ต้องบอกแบบนี้เลยว่ามันเป็นหกฤดูกาลติดที่แมนยูเนี่ยบุกมาเอาชนะได้ตลอดนะ แต่ทางกลับกันนะฮะแมนยูฤดูกาลนี้ก็คือไม่ใช่ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าฟอร์มณตอนนี้เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บวกกับเทนฮากเองตอนนี้ก็โดนตั้งคำถามหลายๆอย่างนะครับก็ต้องบอกว่า <laughs> มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสองนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ติดต่อกันเลยนะครับแพ้แมนซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลนะครับอืมในเกมบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับ แต่นั่นเป็นสองทีมใหญ่มันก็พอเข้าใจได้นะว่าเออมันก็มีโอกาสแพ้ทีมใหญ่ได้ แต่นี่เป็นการเจอทีมที่แบบระดับ กลางๆค่อนๆไปทางล่างเลยเนี่ยผมมองว่า มันต้องเรียกศรัทธากลับมาแล้วนะครับในเกมนี้ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ผมว่าถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ย อันนี้ปัญหาใหญ่แน่นอน ของฝั่งแมนยูนะครับ แต่ประเด็นคือมันเป็นเกมเยือนนี่แหละ เป็นเกมเยือนที่ ฝั่งฟูลแลมผมก็มองว่าเขาก็น่าจะไม่ยอมเหมือนกันน่ะ แต่ผมยังเทไปให้ทางฝั่งของแมนยูนะครับผมว่าแมนยูเฉือนชนะได้ สองหนึ่ง แล้วก่อนผมจะอัดคลิปนี้เนี่ย ผมต้องบอกแบบนี้ว่าผมไปเปิดเจออันนี้ต้องขออนุญาต เพจ เอ็น อาร์ Sport ด้วยนะครับก็พี่นิกนะครับผมติดตามเป็น เอฟ ซี อยู่นะฮะก็คือ เพจ เอ็น อาร์ นะครับรายงานว่าตอนนี้บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับ ยกให้เอริกเทนฮากเนี่ยตอนนี้นะ เป็นกุนซือเต็งหนึ่ง ของพรีเมียร์ลีกที่จะถูกปลดนะครับก็ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเสี่ยง เสี่ยงเลย ถ้านัดนี้ชนะไม่ได้เนี่ยผมมองว่าเสี่ยงมากๆอืม เพราะใน UCL ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ล่อยหลอเลยแล้วก็ ในลีก ก็อยู่อันดับแปดส่วน บอลถ้วยก็ตกไปแล้วถ้วยหนึ่งผมว่าตอนนี้เทนฮากเก้าอี้ร้อนเลย นัดนี้ต้องชนะเท่านั้นผมให้ สองหนึ่ง แล้วกันนะครับ คู่ต่อไปก็เป็น คู่สี่ทุ่มตรงคืนวันเสาร์เหมือนกันนะครับเป็นแมนซิตี้ เปิดบ้านเอดิฮัตนะครับเจอกับบอร์นมัธนะ ก่อนเกมครับแมนซิตี้อยู่อันดับสามนะครับส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะฮะ ซิตี้ห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สอง ส่วนบอร์นมัธเนี่ย ไม่ชนะใครเลยเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงฝั่งของแมนซิตี้นะครับประตูก็น่าจะเป็นเอดิซงมอราเลสนะครับไม่น่าจะเปลี่ยน back four ใช้เป็น อ่า ยอสโก กาดิโอนะครับ จอห์นสโตน รูเบน ดีอาร์แล้วก็คายวอลเกอร์นะครับ แดนกลางใช้เป็นโรดี้จับคู่อยู่กับไบนาโดซิลวานะ ส่วนแนวรุกใช้เป็นโดกูอาวาเลสโฟเดนแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮาแลนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าฝั่งซิตี้ผู้เล่นน่าจะกลับมาครบกันแบบครบแบบเต็ม max แล้วแหละ ขาดแค่เควินเดอร์บอยแล้วที่มีอาการบาดเจ็บไปก็น่าจะกลับมาได้นู่นแหละเดือนมกรานะฮะ ผู้เล่นครบ อืม แล้วเล่นในบ้านด้วย ผมมองว่าไม่น่าไม่น่ายาก <laughs> ไม่น่าใช่เกมยากของซิตี้นะครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องไปดู Head to Head ก็รู้ว่าซิตี้ชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเกมไหนที่บอร์นมัธสามารถเสมอหรือว่า พลิกล็อกชนะได้เลยนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะสำหรับคู่นี้ เล่นในบ้านด้วยผู้เล่น กลับมาแทบจะครบเลย มีนาธานอาเก้หรือเปล่าที่โดนใบแดงไปนะ ตอนนี้ก็ หมดโทษแบนแล้วนะครับ กลับมานั่งสำรองได้นะฮะหรืออาจจะลงเป็นตัวจริงแทนสโตนก็ได้นะ เว็บวูสกอร์ครับ คาดว่าสกอร์ที่จะได้ในเกมนี้ให้เป็น สี่ศูนย์ ผมก็มองว่า สี่ศูนย์ เนี่ยคือขั้นต่ำเลย บอลมัดน่าจะสู้ไม่ได้ น่าจะเป็นบอล one way ก็คือบุกใส่แบบข้างเดียวนะครับของทางซิตี้นะ อืม น่าจะไม่ใช่เกมยาก ซึ่ง ยังดีที่เตะสี่ทุ่ม เพราะถ้าเกิดเตะชนกับคู่อื่น ผมคงจะไม่ดู เพราะมัน น่าจะไม่มีอะไรที่มันพลิกล็อกได้อะอืม โชคดีมันเตะคู่สี่ทุ่มแล้วก็ไม่มีบอลคู่อื่นคั่น น่าจะดูอยู่นะฮะ คู่นี้น่าสนุก คู่ดึกคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์นิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะ ดึกหน่อย ดึกหน่อย แต่ไม่ดึกมากเท่าไหร่ คู่นี้ก่อนเริ่มเกมนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับสอง ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับหกนะครับ เกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลจะไม่มีฮาวิบานอเล็กซานเดอร์อีซักสเวนบอตแมนจาคอบเมอร์ฟี่แมตต์ทาร์เก็ตนะครับ แล้วก็ซานโดโตนาลีนะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยจะไม่มีกาเบรียลเจซุสโทมัสปาเต แล้วก็เอมิลสมิธโล ที่เจ็บอีกแล้ว เจ็บบ่อยเกินไปแล้วนะครับสำหรับสมิธโลนะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ ฝั่งนิวคาสเซิล สี่สามสาม ประตูเป็นนิกโป๊ป อ่า back four ใช้เป็นแดนเบิร์น จามาล ฟาเบงแชร์ แล้วก็คีรันทิปเปียนะครับ แดนกลางใช้เป็นลองสตาฟบูโน่กิมมาไลโจลินตันนะ แนวรุกก็ใช้เป็นแอนโทนีโกดอน คาร์ลอมวิลสัน แล้วก็มิเกลอาเมลอนนะครับ ในฝั่งของอาร์เซนอลระบบเดียวกัน สี่สามสาม ประตูเป็นลาย่า back four ใช้เป็นชินเชนโก กาเบรียลมากาเยส วิลเลียมซาลิบา แล้วก็เบนไวท์นะครับ แดนกลางใช้เป็นดีแคนไลท์ จอร์จินโย มาตินโอเดกาดนะ แนวรุกก็ใช้เป็น มาติเนลี่ บูกาโยซาก้า แล้วก็ท่านหลอดนะครับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะ แดนกลางของฝั่งอาร์เซนอลก็ ที่จริงผมมองว่ามาเยือนนิวคาสเซิลในบ้าน ชุดนี้ น่าจะชัวร์สุด เพราะว่าจอร์จินโญ่เล่นเบอร์หก ดีแคนไลท์เล่นเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดที่อ่า ต้องบอกว่าไงคอยช่วยเบอร์หกด้วยนะ เพราะถ้าเกิดเป็นดีแคนไลท์เล่นเบอร์หกเนี่ยก็จะเป็นเขาคนเดียวยืนเบอร์หกเลย อีกสองคนก็จะเป็นเบอร์แปดกึ่งสิบทำเกมรุกนะ เพราะงั้นเกมนี้เจอนิวคาสเซิลใช้เป็นจอร์จินโญ่เล่นเบอร์หกแล้วก็ดีแคนไลท์เป็นเบอร์แปด ที่ไฮบริดอ่ะลงมาช่วยเกมรับแล้วก็ช่วยเติมเกมรุกด้วยผมมองว่า น่าจะ work ที่สุดแล้วเท่าที่เรามีตอนนี้นะครับเมื่อขาดโทมัสปาเตนะ ห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีม ก็เหมือนกันเลยนะฮะก็ทั้งฝั่งนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลชนะสามเสมอสองด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ Head to Head หกนัดหลังสุดก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลนะ ที่ได้ข่มกว่านิดหน่อย ก็ชนะสี่เสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็นิวคาสเซิลชนะหนึ่งเกมนะครับในหกเกมหลังสุดนะ ตอนแรกผมก็ มองว่านิวคาสเซิลน่ะอืม อาร์เซนอลน่าจะสู้ได้น่าจะสู้ได้นะ แต่พอไปดูเกมที่บุกชนะแมนยูอ่ะในศึกคาราบาวครับผมต้องบอกงี้ ตอนนี้ความมั่นใจทางฝั่งของนิวคาสเซิลน่ะ มาเต็ม แล้วกลับมาเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คด้วยต้องบอกว่ามันมันน่ากลัว <laughs> มันน่ากลัวนะครับความมั่นใจน่าจะมาเต็มเลยส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยโอเคแหละถึงในลีกฟอร์มจะดี ในบอล UCL ก็เพิ่งชนะมา แต่ล่าสุด บุกไปแพ้เวสต์แฮมในคาราบาวครับ ถึงจะเป็นถ้วยที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นถ้วยเล็กแต่ผมก็มองว่า มันก็เป็นถ้วยที่เราก็คงจะหวังว่าอยากได้เหมือนกันนั่นแหละเออ ตกรอบไปความมั่นใจก็ต้อง น่าจะตกลงไปพอสมควรเหมือนกันนะ เกมเนี้ยบุกกันยับแน่นอนฮะทั้งสองทีม น่าจะยิงกันเยอะด้วยผมให้ ผมให้เสมอ สองสอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะหาทีมชนะสักทีมเนี่ย ผมยังเอียงไปทางนิวคาสเซิลนะ เอียงไปทางนิวคาสเซิลถ้าเกิดต้องมีทีมชนะนะครับ ตัวแปรในเกมนี้ อาจจะอยู่ที่สิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งนิวคาสเซิลด้วยเลยนะ เพราะว่าหลังจากเกมเจอกันนัดนี้เนี่ย นิวคาสเซิลต้องออกไปเยือนดอร์ทมูลด์นะครับใน UCL แล้วสถานการณ์ตอนนี้ของทางนิวคาสเซิลน่ะต้องบอกว่าใน UCL เนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ถึงจะมีสี่แต้มเท่ากับทางฝั่งของดอร์ทมูลด์นะ แต่ว่า เกมต่อไปต้องออกไปเยือน ต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็อาจจะต้องมีออกไปเยือน ปารีสด้วยอืม ผมมองว่า ถ้าเกิดนิวคาสเซิลเน้น เน้นจะเอา UCL ให้เข้ารอบลึกๆได้อะ นัดเนี้ย ก็ต้องดูที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยนะ อืม เพราะว่ามันก็ห่างกันแค่ สามสี่ วันน่ะ ต้องบอก <laughs> เออ อันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นแค่ตัวแปรหนึ่งนะฮะ หรืออาจจะไม่เป็นตัวแปรเลยก็ได้ อันนี้แค่ ผมคิดวิเคราะห์ไปเองนะครับ ส่วนที่ผมไม่ได้เอียงไปทางฝั่งอาร์เซนอลทั้งๆที่ผมเชียร์เนี่ย ผมพูดงี้เลย ผมไม่ได้มั่นใจเอ็ดดี้เอ็นเคเทียขนาดนั้นนะ ถึงจะสามารถกดแฮตทริกได้ในเกมที่ชนะเชฟฟิลด์อะ แต่ พูดตรงๆเลยนะ มันคือการเจอบ๊วยอะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกหรือด้อยค่าอะไรทีมเชฟฟิลด์นะฮะ แต่ว่า ในฤดูกาลนี้เชฟฟิลด์ก็คือเป็นทีมที่ ต้องบอกว่ามาตรฐานน่ะยังไม่ดีพอจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะงั้นคือการที่ชนะ ห้าศูนย์ เอ็ดดี้เอ็นเคเทียแฮตทริกโอเคแหละ น้องแกก็ทำได้เต็มที่อ่ะ โชว์ความมั่นใจลูกยิงคม first touch อะไรดี แต่แต่นะ ถ้าใครไปดูเกมคาราบาวครับที่เรา แพ้เวสต์แฮมไป สามหนึ่ง อ่ะ เอ็ดดี้นี่คือเหมือนจะหายตัวได้เลยนะ <laughs> เราไม่เห็นเลยนะครับในสนามถึงจะเห็นก็น้อยมาก คนที่โดดเด่นในวันนั้นก็ดันเป็นไคฮาแวร์ตที่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ สำหรับผมนะ อันนี้ผมขอวิเคราะห์เอ็ดดี้เอ็นเคเทียสักหน่อยแล้วกัน ถ้าสมมุติเอ็ดดี้ต้องเล่นในเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยได้บุกได้บุกพับสนามเลย แล้วเอ็ดดี้เนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษ หรืออยู่ใกล้กรอบเขตโทษอ่ะ เขาจะมีความอันตรายสูงมาก ความอันตรายสูงมากเลยก็คือ อยู่ในกรอบปุ๊บพลิกยิง first touch พลิกตัวไปยิงอะไรอย่างเงี้ยโอเคคมทุกอย่าง แต่ในทางกลับกัน ถ้าต้องเล่นในจังหวะสวนกลับ หรือจังหวะแบบ ดักบอลได้อะไรก็ตามเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อไม่ค่อยได้ ลองมองภาพดูนะ ว่าถ้าสมมุติว่าในเกมนั้นสมมุตินะนี่สมมุตินะ เจอนิวคาสเซิลแล้วอ่ะนิวคาสเซิล อ่าขึงขึงบุกใส่ แล้วเป็นฝั่งอ่าอาร์เซนอลตัดบอลได้เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย จะทำอะไรต่อ จะกระชากไป เอ็นเคเทียก็ไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วในการ ไม่ไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องความเร็วอะ แล้วก็จุดเด่นในเรื่องของการส่งบอลให้เพื่อนต่อก็ไม่ได้เด่นเลย เพราะงั้นก็คือถ้าเกิดอยู่ไกลจากกรอบเขตโทษอะ เอ็นเคเทีย เป็นคนที่ ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นต้องบอกงี้ แต่ถ้าเกิดสมมติละอะสมมติอาร์เซนอลได้ขึงได้บุกเลยบุกอยู่ทั้งเกม เอ็นเคเทียอยู่ในกรอบเขตโทษอันตรายไว้ใจได้ อืมผมมองแบบนี้นะ เพราะงั้นเลยผมเลยมองว่า แนวรุกของทางฝั่งนิวคาสเซิลน่ะ อันตรายกว่า อืม เอ็นเคเทียเนี่ยถ้าเกิดเกมมัน ไม่ได้ข่มเขาอะ <laughs> ก็ยังมองว่า ต้องพิสูจน์กันอีกนะฮะไม่ได้บอกว่าไม่ดีหรอกแต่ต้องพิสูจน์กันไปอีก ผมเลยยังเอียงให้นิวอยู่นะครับแต่ก็ขอให้ผมคิดผิดแล้วกัน ขอให้แบบเออกลับมายิงได้ยิงอุดปากผมหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับคู่นี้นะผมให้ไป สองสอง แล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นคู่ห้าทุ่ม คืนวันอาทิตย์โอ้โห ห้าทุ่มเหรอ ใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ ผมขอดูตารางก่อน เอ่อเอ่อ จริงๆด้วย คืนวันอาทิตย์ห้าทุ่ม ใครจัดตารางวะเนี่ย ก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับ จะออกไปเยือนลูตันทาวน์นะครับ ก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูล อยู่อันดับ สี่ ส่วนลูตันทาวน์ก็อยู่อันดับ สิบแปด นะครับ ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้ก็ น่าใช้เซตนี้แหละ ก็เป็นอาริซงเบเกอร์ แบ็กโฟใช้เป็นซิมิการ์ด อ่า เวอร์จิลฟานไดโกนาเต้ อเล็กซานเดอร์ อาโน มิดฟิลด์ก็ใช้เป็นกาเวนแบก แม็กอลิสเตอร์ โซโบสไลนะครับ ส่วนแดนหน้าก็ใช้เป็นโจต้า นูนเยส แล้วก็โมซาร่านะ อันที่จริงเนี่ย ดีอาร์ตเนี่ยมีข่าวว่าพร้อมกลับมาเล่นในทีมแล้วนะ หลังจากที่มีข่าวการลักพาตัว ซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดนะ ก็คือ ตอนนี้เหมือนจะหาผู้กระทำความผิดได้แล้ว แล้วก็น่าจะเคลียร์ ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าคล็อป น่าจะยังไม่ให้ลงหรอกนะครับ มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วย ห้าเกมหลังสุด ของทั้งลิเวอร์และลูตันทาวน์นะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูล ชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนลูตันทาวน์ก็ ชนะหนึ่งเกม แล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลย คู่นี้ผมไปไล่ดู head to head ในพรีเมียร์ลีกต้องบอกงี้ผมพยายามย้อนกลับไปละ ในช่วงสิบปีหลังสุดเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยในพรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าจะเจอกันก็เจอกันในฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะ แล้วก็เป็น ลิเวอร์พูลแหละที่สามารถชนะได้ทั้งสองเกมนะครับ เสมอไปหนึ่งเกม เจอกันสามเกมนะครับ คู่นี้ ไม่ต้องมีข้อหรอกมั้ง ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ผมมองว่าน่าจะเป็น one way เหมือนคู่ซิตี้นั่นแหละฮะ ก็คือเป็นทางฝั่งลิเวอร์นะ บุกพับสนามใส่ทางเดียวเลย กาเวนแบกช่วงนี้ก็ฟอร์มดีด้วยนะครับ น่าจะยึดตัวจริงในตำแหน่งของเบอร์แปดได้นะ ถ้าเกิดแบบไม่ได้ส่งลูกรักเคอร์ติสโจนลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นกาเวนแบกนี่แหละ ส่วนนูนเยส ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มที่มันดีๆอ่ะ มันตอนอยู่กับเบนฟิก้า เออมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มมีกลิ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะ มันเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ผมว่าลูตันทาวน์รอดยาก รอดยากเลย ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์เอาจริงๆตอนนี้ก็ถ้าชุดนี้ตาม WhoScored นะ ผมว่าตัวเต็มอ่ะ ก็มีแต่ซิมิการ์ดแหละฮะที่เป็นสำรองล็อบโบนะ แต่ ถ้านับตอนนี้นะ ผมก็ยังมองว่าทดแทนล็อบโบ ได้ดีระดับหนึ่ง ยังไม่ได้บอกว่าทดแทนล็อบโบได้เลยนะ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่มันยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะฮะ เพราะงั้นก็น่าจะชุดเต็มพอสมควร คู่สุดท้ายครับของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะ ไม่เข้าใจทำไมไม่เอาไปลงคืนวันอาทิตย์นะ อืม เอามาลงคืนวันจันทร์ทำไมไม่รู้ ก็เวลาดีตีสามนะครับ จ่าฝูงท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ เปิดบ้านเจอกับเชลซี ก่อนเกมเนี่ยสเปอร์เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่ง ส่วนเชลซีอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะ ลอนดอนดาร์บี้เยอะเยอะเหลือเกินนะ ก็ผู้เล่นที่จะไม่ลงสนามของสเปอร์ในเกมนี้นะครับ ก็มีอีวานเปริซิตไมเนอร์โซโลมอน ส่วนเดซินี่อูโดกี้เนี่ย อันเนี้ยต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีนึงนะ ว่าจะลงสนามได้ไหม ส่วนทางฝั่งของเชลซีก็ลากยาวเป็นหางว่าวเลยฮะ มูดิก โฟฟาน่า เอ็นคุนคู ลาเวีย เบนชีเวล อามาโดโบยา ชุกวูเมกา เทเวอร์โชโลบา คือยาวอ่ะ ผู้เล่นเจ็บเยอะจริงๆนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะฮะ ทางฝั่งของสเปอร์ ประตูเป็นวิคาริโอนะครับ ส่วน back four ก็ถ้าอูสกอร์คาดนะ ก็ใช้เป็นอูโดกี้แหละ อ่า ฟานเดอร์เฟน โรเมโล ปอโลนะครับ ส่วนแดนกลางใช้เป็นบิซูมา ปาร์คไมตาซานะครับ ส่วนทางแนวรุกใช้เป็นริชาริสัน แมดดิสัน คลูเซฟกี้ แล้วก็หน้าเป้าเป็นซอนฮึนเมนนะครับ ส่วนในฝั่งของเชลซี ซันเชสเฝ้าเสา back four ใช้เป็นคูคูเรย่า โควิล เทียโกซิลวา ดีซาซี่นะครับ แดนกลางใช้เป็นเอนโซเฟอร์นันเดส มอยเซส ไคเซโด แล้วก็คานอล กาเลเกอร์นะครับ ส่วนแนวรุกใช้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิง โคพาเมอร์ แล้วก็แจ็คสันนะครับผม ห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีม สเปอร์ชนะสี่ เสมอหนึ่ง ส่วนเชลซีเนี่ย ชนะสอง แพ้สอง เสมอหนึ่งนะครับ Head to Head หลังสุดของทั้งสองทีม เป็นทางฝั่งเชลซีนะครับที่ชนะได้มากกว่า แบ่งเป็นชนะสี่ สเปอร์ชนะหนึ่ง แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม สถิติเนี่ย ถ้าดูเนี่ย มันก็แน่นอนแหละ ดูเหมือนว่าสเปอร์เนี่ย จะเป็นรองเชลซี ในเรื่องของสถิติ Head to Head นะ แต่ถ้าเกิดเป็นฟอร์มการเล่นตอนนี้ต้องบอกว่าสวนทางกันมาก สเปอร์ฤดูกาลนี้โคตรเก่ง เล่นโคตรดี โคตรน่ากลัวเลยนะฮะ แถมเล่นดีทุกตำแหน่งเลยนะ ตั้งแต่กองหน้ายันผู้รักษาประตูอ่ะ คือเล่นดีหมดอ่ะ ลงตัวหมดแล้ว แต่ทางฝั่งเชลซีเนี่ย อันเนี้ยต้องบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าพอตอ่ะ จะใช้แผนอินดี้อะไรไหมนะ แต่ส่วนมากเวลาเจอเกมใหญ่ก็ไม่ค่อยอินดี้เท่าไหร่หรอก แต่ก็ไม่รู้ไง ความชัดเจนของสเปอร์เยอะกว่าฮะ ในเรื่องของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมันชัดเจนว่าเป็นชุดนี้แหละ แต่ทางฝั่งของเชลซีอ่ะไม่รู้ว่าจะจัดยังไงอย่างมูสกอร์ให้กองหลังเป็นเทียโกซิลวา แต่อาจนะอาจจะใช้เป็นแบบบาเดียชิลที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ได้อืม หรือทางอ่าทางแดนหน้าเนี่ย โคพาเมอร์ อาจจะได้เล่นเป็น false nine หรือเปล่าอะไรก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ นัดเนี้ย อืม ลอนดอนดาร์บี้ก็จริงนะแต่ผมมองว่าสเปอร์ยังเหนือกว่าเยอะ เยอะมากๆอันนี้พูดแบบ นัดเนี้ยผมต้องดูแน่นอนถึงจะเป็นคู่ดึกตีสาม นั่งดูแน่นอน เพราะผมต้องเอาใจเอาใจช่วยคอยเชียร์เพื่อนรักอย่างเชลซีว่า ช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหยุดหน่อยเพราะถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยไปยาวแน่นอน แต่จะให้เชลซีหยุดกับฟอร์มณตอนนี้เนี่ย ผมมองว่ายาก ผมมองว่ายากแล้วอย่างต่ำเนี่ยสเปอร์อาจจะยิงได้ต่ำๆนะคือสองลูก สองลูก อืม มันดีกว่าทั้งฟอร์มการเล่นทั้งอะไรต่างๆแล้วก็ พูดยังไงคือสเปอร์เขาตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วแล้วกลางสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้เล่น แต่เชลซีได้เล่น เจอ เจอกับแบล็กเบิร์นชนะมาก็จริงมีความมั่นใจความเหนื่อยล้าย่อมเยอะกว่าแน่นอนครับเพราะงั้นสเปอร์ได้เปรียบทั้งเล่นในบ้าน สภาพผู้เล่น อืมแล้วฟอร์มการเล่นนักเตะด้วย พอจะหาจุดที่ทำให้เชลซี มายันเสมอหรือว่ามาพลิกล็อกชนะได้อะผมมองว่ายากว่ะอยากให้เกิดขึ้นนะแต่แต่ก็มองว่ายากอ่ะอืม ก็น่าจะประมาณนี้แหละสเปอร์เปิดบ้าน ชนะได้ ผมให้ สามหนึ่ง แล้วกันอะ ผมให้ สามหนึ่ง สำหรับนัดนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ต้องบอกว่าไงดีเป็นรีวิวพรีวิวก่อนเกมแล้วกันก่อนเกมนะครับก็ มองจากเขาเรียกว่าไงมองจากผู้เล่น มองจากสภาพการจัดทีมมองจากข่าวอะไรต่างๆก็ น่าจะประมาณนี้อืมอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ มีหลายคู่เลยที่แบบอยากให้พลิกว่ะแต่ ยากหน่อย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ คืนนี้มีบอลนะฮะก็ลงคลิปทุกวันเสาร์ ตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่างๆตามมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะพูดแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะฮะกำลัง หัดพูดแบบสคริปต์น้อยลงพูดแบบใช้ความรู้สึกเยอะขึ้นสถิติเยอะขึ้นนะครับก็ ติดขัดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะถ้าเกิดอยากให้แก้ไขอะไรนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกม หลังผ่านคู่อ่า คู่นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนู่นเลยอีกทีนึงก็ นั่นแหละครับคู่สเปอร์กับเชลซีโอเคไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ